ถ้าคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ใน e-book 6 เล่มครับ เล่มที่ 1 e-book 100 ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 e-book 100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 e-book 100 checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 e-book 100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท e-book ทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_29 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่ง e-book ทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ